สวัสดีค่ะ เมืองไทยเป็นเมืองแห่งคอนเสิร์ตอย่างแท้จริง โดยระยะหลังตั้งแต่ช่วงโควิด มีการจัดเทศกาลดนตรีและคอนเสิร์ตอย่างน้อย สามถึงสี่ งานต่อเดือน ทั้งศิลปินไทยและต่างประเทศ แล้วเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อไปคอนเสิร์ตได้อย่างสบายใจและไม่มีอาการบาดเจ็บ วันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ ร่างกายเป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิต มันคงไม่สนุกใช่ไหมล่ะคะ ถ้า สามถึงสี่ ชั่วโมงที่เราไปรับชมการแสดงจากศิลปินคนโปรด และมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น เนื่องจากจะต้องอยู่ในอิริยาบถเดิมต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ส่งผลให้กล้ามเนื้อบางกลุ่มมีการทำงานที่หนักมากขึ้นและเกร็งตัวมากขึ้น ทำให้เกิดอาการปวดและตึงบริเวณต่างๆได้ ขอแบ่งอาการปวดเป็นสี่ส่วนดังนี้ หนึ่ง อาการปวดหลังส่วนล่าง สอง อาการปวดต้นขา สาม อาการปวดน่องและเท้า สี่ อาการปวดคอและบ่า และวันนี้เรามีการเตรียมตัวมาฝากทุกคนก่อนไปคอนเสิร์ตกันค่ะ อาการปวดหลังส่วนล่างอาจเกิดขึ้นได้เมื่อไปคอนเสิร์ตที่มีการยืนหรือนั่งเป็นระยะเวลานาน และยิ่งไปกว่านั้นหากอยู่ในอิริยาบถที่ไม่เหมาะสม เช่น การนั่งหลังงอ การนั่งไม่พิงพนักพิง การนั่งไขว่ห้าง การยืนลงน้ำหนักขาสองข้างไม่เท่ากัน หรือการยืนแอ่นหลังเป็นต้น จะส่งผลให้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างมีการทำงานที่เพิ่มมากขึ้น และมีความตึงตัวเพิ่มมากขึ้น อาจก่อให้เกิดอาการปวดหลังส่วนล่างได้ โดยท่ายืดหลังส่วนล่างในท่ายืนมีดังนี้
เราสามารถยืดกล้ามเนื้อหลังในท่ายืนได้โดย ท่าเริ่มต้น ยืนกางขาทั้งสองข้าง ห่างออกจากกันในระยะที่มั่นคง ท่าออกกำลังกาย ค่อยๆก้มตัว เอื้อมมือโดยปลายมือเอื้อมแตะที่ขาหรือเท้า ก้มในระดับที่รู้สึกตึงบริเวณหลังส่วนล่างและขา ทำเท่าที่ทำได้ ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาทีต่อครั้ง ทำซ้ำ ห้า ครั้งต่อชุด สาม ชุดต่อวัน
อาการปวดต้นขา อาจเกิดอาการเมื่อยหรืออาการปวดต้นขา หากจำเป็นต้องยืนหรือนั่งเป็นระยะเวลานาน โดยส่วนมากจะเกิดบริเวณที่กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้า บางครั้งอาจส่งผลให้มีอาการปวดหน้าหัวเข่าร่วมด้วย ทั้งนี้หากกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้าตึงตัวหรือเกร็งตัว อาจส่งผลให้ไม่สามารถยืนเป็นระยะเวลานาน อีกทั้งอาจทำให้ยืนเดินหรือขึ้นบันไดได้ลำบากอีกด้วย
เราสามารถยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าได้โดย ท่าเริ่มต้น ยืนตรง อาจหาที่จับเพื่อเพิ่มความมั่นคง ท่าออกกำลังกาย ค่อยๆงอขาด้านที่ต้องการยืดไปทางด้านหลัง มือจับหลังเท้าดึงเข้าหาสะโพก ให้ทิศทางของหัวเข่าชี้ลงที่พื้นเยื้องไปทางด้านหลัง ขณะยืดจะรู้สึกตึงบริเวณด้านหน้าต้นขาและหน้าหัวเข่า ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาทีต่อครั้ง ทำซ้ำ ห้า ครั้งต่อชุด สาม ชุดต่อวัน
อาการปวดน่องและเท้าอาจเกิดขึ้นได้ในคอนเสิร์ตที่มีการยืน รวมถึงการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างมาก เช่น การกระโดด การโยก หรือการเต้น ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน รวมถึงการสวมใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมในการยืนดูคอนเสิร์ตเป็นระยะเวลานาน เช่น รองเท้าส้นสูง รองเท้าพื้นแบน ไม่มีที่พยุงอุ้งเท้า ส่งผลให้กล้ามเนื้อน่องและกล้ามเนื้อเท้าทำงานหนักมากขึ้นความตึงตัวของกล้ามเนื้อดังกล่าวที่เพิ่มมากขึ้นอาจส่งผลให้เกิดอาการปวดหรือมีอาการตะคริวที่น่องและฝ่าเท้าได้
เราสามารถยืดกล้ามเนื้อน่องได้โดย ท่าเริ่มต้น ยืนโดยมือทั้งสองข้างแตะที่กำแพงระดับหัวไหล่ ท่าออกกำลังกาย ก้าวขาด้านที่ต้องการยืดไปทางด้านหลัง โดยเหยียดเข่าตรง ปลายนิ้วเท้าชี้ไปทางด้านหน้า ส้นเท้าเหยียบพื้น ขณะยืดจะรู้สึกตึงบริเวณน่อง ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาทีต่อครั้ง ทำซ้ำ ห้า ครั้งต่อชุด สาม ชุดต่อวัน
อาการปวดต้นคอและบ่าอาจเกิดขึ้นได้ในคอนเสิร์ตที่ต้องนั่งรับชมเป็นระยะเวลานาน หรือคอนเสิร์ตที่มีเวทีอยู่สูงกว่าจุดที่เรารับชม ส่งผลทำให้ต้องเงยศีรษะ หรืออยู่ในตำแหน่งที่ต้องหันมองเวทีตลอดหลายชั่วโมง ทำให้กล้ามเนื้อคอและบ่าเกิดการอักเสบและเกร็งตัวขึ้นได้ คนที่มีอาการปวดต้นคอและบ่ามากๆ อาจส่งผลให้เกิดอาการร้าวไปที่ท้ายทอย ขมับ และเบ้าตาได้ด้วย
เราสามารถยืดกล้ามเนื้อคอและบ่าได้โดย ท่าเริ่มต้น นั่งหรือยืนยืดตัวตรง ท่าออกกำลังกาย ค่อยๆก้มศีรษะ เอียงคอไปฝั่งตรงข้ามกับด้านที่ต้องการยืด หมุนคอกลับมาเล็กน้อย ไปด้านเดียวกับที่ต้องการยืด ขณะยืดจะรู้สึกตึงบริเวณคอและบ่า ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาทีต่อครั้ง ทำซ้ำ ห้า ครั้งต่อชุด สาม ชุดต่อวัน
การยืดกล้ามเนื้อสามารถทำได้เมื่อรู้สึกตึงหรือปวดขณะที่ดูคอนเสิร์ต หรือยืดกล้ามเนื้อเมื่อดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้ว การยืดกล้ามเนื้อจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและบรรเทาอาการปวดจากกล้ามเนื้อตึงรั้งได้ หลักการยืดกล้ามเนื้อควรรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อที่ต้องการยืด ไม่ควรออกแรงมากจนเกินไปจนรู้สึกเจ็บ เพราะจะส่งผลให้กล้ามเนื้ออักเสบเพิ่มขึ้นได้ หากมีอาการเจ็บขณะที่ยืดกล้ามเนื้อควรผ่อนแรงลง หากผ่อนแรงลงแล้วยังคงมีอาการเจ็บควรหยุดท่ายืดนั้นก่อน นอกจากการเตรียมความพร้อมเรื่องความยืดหยุ่นของร่างกายแล้ว อีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้เราดูคอนเสิร์ตได้สนุกและทนทานเพิ่มมากขึ้น คือความแข็งแรงของระบบหัวใจ การไหลเวียนเลือดและปอด หากระบบดังกล่าวทำงานได้ดีขึ้นแล้ว ร่างกายของเราจะมีความทนทานเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เหนื่อยช้าลงหรือเหนื่อยลดลงได้ การเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบหัวใจ การไหลเวียนเลือดและปอด สามารถทำได้โดยการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ หรือ cardio exercise จะทำให้ร่างกายของเราสามารถนำออกซิเจนไปใช้ได้มากขึ้น ได้แก่ การเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน การว่ายน้ำ หรือการกระโดดเชือกเป็นต้น ทั้งนี้แนะนำให้การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ ระดับหนักปานกลางต่อเนื่อง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบหัวใจ การไหลเวียนเลือดและปอดได้ นอกจากการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายแล้ว เราควรเลือกรองเท้าที่มีการ support เท้าของเรา ไม่แข็งหรือนุ่มจนเกินไป หากแข็งจนเกินไปจะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บหรือไม่สบายเท้าได้ หรือหากนุ่มจนเกินไปจะส่งผลให้เกิดการทำงานของกล้ามเนื้อเท้าที่เพิ่มมากขึ้น และทำให้เกิดการเสียการทรงตัวได้ ไม่ควรใส่รองเท้าส้นสูงหากจำเป็นต้องไปยืนดูคอนเสิร์ตเป็นระยะเวลานาน เนื่องจากน้ำหนักจะไปลงที่บริเวณปลายเท้าและนิ้วเท้า ทำให้กล้ามเนื้อน่องและกล้ามเนื้อเท้าทำงานหนักมากขึ้น เพื่อทรงตัวในพื้นที่ที่มีการลงน้ำหนักน้อยลง ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณเท้าและนิ้วเท้าได้ นอกจากนี้การวางแผนการเดินทางเป็นเรื่องสำคัญ เราควรศึกษาการเดินทางให้ดี ทั้งในกรณีที่ขับรถไปเอง หรือใช้รถสาธารณะ ควรเลือกการเดินทางที่สะดวกและใกล้มากที่สุด เพื่อจะได้ไม่ต้องขับรถเป็นระยะเวลานาน หรือเดินระยะทางไกล เพื่อเป็นการถนอมร่างกายของเราขณะที่เดินทางค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นข้อแนะนำในการเตรียมตัวทางด้านร่างกายง่ายๆ เพื่อไปรับชมคอนเสิร์ต ขอให้ท่านได้รับความสนุกสนานและมีความสุขกับศิลปินคนโปรด ตลอดการแสดงโดยไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะ ขอบคุณค่ะ